อันหน้าไม้สีกดแม่นั่นเศร้าจ้ะ
บ่ได้ด่า
บ่ให้ว่าดอกบ่ให้ว่ามันเป็นยังไงบุมันคือขวมคือกายโพดแม่อยู่นี่
ผมด่าทีเดียวด่าผมก็นอนบ่หลับ
มีแม่อยู่นี่ ด่าโลดอันนี้ด่าบักฮาบักผีบักเปียบักหยังนั่นลกนั่นเล็กก็ว่าไป
มันให้คอยด่าไหมคุณแม่
คุณแม่ขอว่านี่แม่กับฟาดหัวนี่ อันนุ่มโจฟาดหัวเจ้าได้นี่แต่ว่าเจ้ามาฟาดหัวนุ่มโจบ่ได้เขามีครูบาอาจารย์ได้
เพราะว่าบ่เป็นหยังดอกเพราะว่าเอาหัวตี
บ่ให้บ่ให้
แล้วมันเป็น
เจ้าฟาดได้ก็ได้ฟาดได้สิก็ได้นี่ฟาดได้สิก็ได้
สิม่วนสิ
แสนแตกแล้ว
แตกแล้ว แตกหน่อยจ้ะหน่อยจ้ะ
เสียแล้วจังหวะ
เสียแล้วหกหน่อยจ้ะ
หกร้อย
ไปหาหมอมาเดี๋ยววนเบิดแล้วบัดนี้
แม่หน่อยไปหาหมอเป็นไงมั่ง แกต้องไปนู่นถึงจะหาย อุบลน่ะ
ไปใส่จ้ะ
ศรีมหาโพธิ์หายแน่นอนเลย
สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี หลาน้อยวิ่งทั่วโลกทั่วประเทศพี่น้องพบพ้อกันคือเก่ากับพ่อใหญ่ Niyomwee Jo1 นะฮะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงพี่น้องเมื่อวานก็พักผ่อนนะฮะมื้อนี้พี่น้องเวลาบ่ายสองนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่ที่อำเภอเชียงยืนพี่น้องตำบลกู่ทองนี่เนาะจังหวัดมหาสารคามนะครับเรียนอยู่บ้านโจดบัวบานเด้อพี่น้องเด้อก็เริ่มตั้งแต่บ่ายสองฮอดประมาณสามทุ่มพุ่นละพี่น้องอีหล่าก็สิออกช่วงไหนเนาะเนาะสิพวกหกโมงแลงพุ่นบ่พี่น้องนี่มันทุ่มหนึ่งอันนี้ก็เป็นงานของคุณพ่อสุทินคลังแสงนะครับอดีตรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมแม่นบ่พี่น้องเราร้องเพลงม่วนๆเด้พี่น้องแล้วเราก็เป็นพ่อฮักของบอสโจนี่ล่ะพี่น้องเนาะเราเป็นหมู่เดียวกันกับพ่อใหญ่สงกรานต์นะครับก็มีความผูกพันกันมายาวนานนะฮะลูกชายเล่านั่นก็เป็นหมู่เดียวกันกับบอสโจอีกเด้อพี่น้องบ่ธรรมดาเด้อเป็นสสพุ่นเด้อพี่น้องลูกชายพ่อใหญ่สุทินน่ะเออมันเป็นงานเกี่ยวกับหนองน้ำแม่น้ำนี่ล่ะพี่น้องยาวสิบกิโลพุ่นเด้ควบคุมไปสามตำบลนะฮะเพื่อใช้ทำการเกษตรแน่แม่นบ่พี่น้องแล้วก็ประปาหมู่บ้านจังซี่เพิ่นก็เลยจัดงานนี้ขึ้นพี่น้องเพื่ออนุรักษ์แม่น้ำให้บ่ให้มันเหือดมันแห้งพี่น้องปล่อยปูปล่อยปลาประโยชน์หลายอย่างนะฮะถ้ามีน้ำนี่รับรองว่าเฮ็ดหยังก็ได้พี่น้องเฮ็ดนาก็ได้เฮ็ดเพื่อการเกษตรปลูกผักปลูกมีแล้วก็ใช้ประโยชน์ในการอุปโภคบริโภคก็ว่ากันไปนะฮะเกี่ยวกับประปาหมู่บ้านจังซี่ตำบลจังซี่เนาะคุณพ่อสุทินก็เลยจัดงานนี้ขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองก็สิมีการปลูกป่าน้ำเด้ก็เพื่อสร้างจิตสำนึกให้ไทบ้านให้จักหวงแหนแม่น้ำอนุรักษ์ไว้ให้ลูกให้หลานสืบสานกันต่อไปภายภาคหน้าตัวพี่น้องเนาะก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งอันนี้พี่น้องแม่หน่อยพ่อเอกน้องอุ้งอิงพากันไปเดินห้างพี่น้องเมื่อวานเป็นวันพักผ่อนเนาะก็ได้ซื้อสิ่งซื้อของหลายอย่างนะฮะบัดสุดท้ายก็ได้มาซื้อสร้อยให้ลูกเส้นบักใหญ่ ท้อแขนนี่แหละพี่น้องน้องยิงดีใจหลายนะฮะแม่หน่อยซื้อทองให้ลูกพี่น้องสิพาพี่น้องมาเบิ่งเส้นบักใหญ่หนักจักบาทผู้นี่ขออนุญาตเด้อพ่อเอกเอาเชิญครับ
หกร้อยจ้ะหกร้อยจ้ะ
เสียแล้วจังหวะ
เสียแล้วหกร้อยจ้ะ
หกร้อยบ่โอ้ยพอซื้ออยู่
หกร้อยจ้ะ
พี่น้องเอ้ยเสร็จแล้วหกร้อยว่าซั่นบัดนี้ทางร้านเลยลดให้ห้าร้อยเก้าสิบว่าซั่นพี่น้อง เอาเป็นเอาไปจักซื้อบ่ซื้อได้ย่านบ่ซื้ออยู่ย่านร้องของเพิ่นล่ะก็เอาวางไว้เห็นไหมบ่ต้องใส่ดอกอีหลามันสิเป็นพื้นขึ้นคอเด้ท้องเจ้ใส่เข้าไปนี่โอ้ยเป็นตุ่มเลยล่ะพี่น้องอย่าใส่เด้ออีหลาเด้อเออเอาเอาไว้เพิ่นซะท้องอีหลีเพิ่นก็มีเด้เพิ่นเก็บไว้บ้าน ยี่สิบ สามสิบบาทแล้วบ่พี่น้องอยู่บ้านเอาหัวเราะต่ออายุเขาเจ้าว่าต่อมานี่สิพาพี่น้องมาเบิ่งคุณแม่สุภาพเราขอห้ามสองข้อกับบอสโจกับพ่อใหญ่เหย้านะฮะเราสิห้ามเรื่องใดสิพาพี่น้องมาฟังเราบอกจนว่าพ่อใหญ่เหย้ายกมือขอโทษผู้แล้วพี่น้องไปเฮ็ดหยังผิดอีกเนาะพ่อใหญ่เหย้าเอ้ยบาดนี้อืมเอาเชิญพี่น้อง
อันหน้าไม้สีกดแม่นั่นเศร้าจ้ะ
บ่ได้ด่าจักเที่ยเด้คุณแม่
บ่ให้ว่าดอกบ่ให้ว่ามันเป็นจังไดบุมันคือขวมคือกายโพด
ครับผม แม่น
แม่อยู่นี่มีมีแม่อยู่นี่แหละ
ผมด่าทีเดียวแล้วด่าผมก็นอนบ่หลับ
ด่าโลดอันนี้ด่าบักฮาบักผีบักเปียบักหยังนรกนรกก็ว่าไป
เออ แม่นบ่ล่ะ
งานเขาเลยเห็นว่าเจ้า
แต่ว่ากับผู้นี้แต่ว่าบ่ให้ว่าบักหมาสีโคตรแม่มึงเอ้ยบ่ให้ว่าเด้
บ่ มัน มันให้ข้อยด่าแหมคุณแม่ข้อยก็เลย
ก็ด่าอยู่นั่นล่ะแต่ว่าบ่ให้ด่าหมาสีโคตรแม่
เออ คือมันให้ด่าข้อยจังซี่ข้อยเลยด่าแล้วข้อยนอนบ่หลับเลย
เอาที่ให้ได้เป็นแบบบักผักลิ้มซะไปเอา
เออให้ว่าบักฮาบักผีบักพากมึงเอ้ยบักปอบบักหยังก็ว่าไป
เออเอาเนาะเอาทันเนาะ
บ่ให้ว่าเด้
แม่นมีทีเดียวเท่านั้นล่ะเที่ยแรก
เออเอาเอาขอซะขอซะ
เออ
ครับคุณแม่
เออ
คุณแม่ขอว่าโอ้ยบักหมาสีแม่มึงเอ้ยอย่าว่าดิ
เออโอ้
เออแม่น
เออมันคือความความหัวกันไป
ว่า
อืมเรียกผมเรียกไก่
โพด
มันเบิ่งบ่งาม
คล้ายอ้อเนาะ
มันความมันกายโพด
เออ
มัน
เออ
มันเบิ่งบ่งาม
ละบ่แม่นกับอัน
มันหัวลิมหัวลิ้นหมดเลย
กับอันนี่แม่กับฟาดหัวนี่อันนุ่มโจฟาดหัวเจ้าได้นี่แต่ว่าเจ้ามาฟาดหัวนุ่มโจบ่ได้เขามีครูบาอาจารย์
เอา
เออนะ
บ่ได้เด้ บ่ได้บ่บ่ให้
ก็ว่าบ่เป็นหยังดอกก็ว่าเอาหัวตี
บ่บ่ให้บ่ให้บ่ให้
เล่าให้เป็นผู้ใหญ่ก็ได้ว่า
เจ้าฟาดใจก็ได้ฟาดจังสิก็ได้นี่ฟาดจังสิก็ได้
มันสิม่วนติบ่นี่
ฮะบ่ให้ฟาดบ่
ฝากว่าได้ก็บ่ม่วนเด้บ่นี่
บ่ให้ฟาดหัวแต่ว่าเจ้าไปฟาดเราได้บ่เป็นหยัง
เออ
เราอันนี้ผู้
งานเขาเลยบ่นี่
เออครูบาอาจารย์เด้
เพราะว่าต่างคนต่างเคารพกันเองหมายถึงว่าเฮ็ดคลิป
แม่บ่ได้ว่าดอกจักอยู่อันเข้าโลกนี่
เราฝากเฮาเฮาเฮากับแบบว่าบายนะ
เอาสิคุณแม่เดี๋ยวผม
เออ
บาย
สิขอไอ้ ย่อคู่ก่อนจังเล่นกันดีกว่า
อืม
มันฟาดหัวนี่เนาะ
อืม
บ่เป็นหยังดอกอันนี้ก็ขอซ้ำนี่ล่ะ
หาเพิ่นเออเพิ่นอนุญาตอนุโลมให้
อืม
ฉันบ่ฝากหัวก็บ่ม่วนเด้บ่นี่
นี่สิ อืมบ่แม่นเฮาก็มีของรักษาอยู่
บ่ บ่หมู่อยู่ผมก็บ่บ่นั่นเอาที่นะก็ไหวเอา
มีของรักษาอยู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นรักสมรักษาเฮา
มันก็บ่ม่วนแล้วบ่นี่ฟาดเขียนฟาด
เออ
ยังไงก็บ่ม่วนแล้ว เบิดเลยเหรอไว้ยาวก็บ่เบิดแล้ว
คุณแม่สุภาพขอสองข้อว่าซั่นจักสิเฮ็ดได้บ่ได้แต่ว่าข้อหนึ่งคือสิได้อยู่อันอันฟาดหัวนี่ย่านบ่ได้อยู่ย่านอดบ่ได้อยู่เพราะว่าถ้าบ่ให้เคาะหัวนี่พ่อยาวเบิดทางหากินเลยก็บ่อยู่คอนเทนต์ <laughs> หามุกใหม่แล้วบัดนี้มุกงูก็เบิดเลยเด้เออบัดนี้มามุกเคาะหัวบัดนี้สิมุกได้แล้วบัดนี้ก็จังค่อยติดตามเบิ่งนะฮะมันก็เป็นการสร้างคอนเทนต์เนาะพี่น้องความสนุกสนานให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วประเทศได้หัวได้ม่วนก็จักสิว่าจังไดเนาะผู้เฒ่าเพิ่นก็คิดไปหลายของเฮาเพิ่นบ่ได้คิดแต่หัวม่วนนะพุ่นเพิ่นคิดไปของรักสมรักษาค่ายอ้อครูบาอาจารย์เนาะเอ้าก็ถือความคุณแม่สุภาพระเว้าอยู่ดอกยกอ้อย่อคู่ขอโทษกันก่อนจังแสดงเนาะพ่อยาวว่าอืมก็แล้วแต่สิพิจารณากันเอาอันนี้พี่น้องต่อมานี่เมื่อคืนเนาะพ่อกานต์ชัยกับน้องปอมแปมได้ไล่สดพี่น้องมาไล่ให้อีหล่ามือปิดวงเนาะพี่น้องเอ้ยแสนแตกเมื่อคืนนี่อือพากันห้องว่าสั่นพ่อใหญ่กานต์ชัยกับน้องปอมแปมนะฮะน้องปอมแปมจนหลงเอิ้นพ่อใหญ่กานต์ชัยว่าพี่ไหมว่าอ้ายไหมพ่อใหญ่กานต์ชัยว่าเป็นหยังดอกน้องว่าสั่นเอามาเบิ่งบรรยากาศวินาทีแสนแตกสิเป็นจังไดพี่น้องเชิญครับ
คุณกานต์ชัย
ซื้อคืออีพอเลย
พันมาคนหาพันคนเบิ่งไหม
คนเบิ่งหลาย
พูด
ค่อยๆด่ากันอย่าเพิ่งพูดกันดีๆ
เพราะการใส่วิกขาวหล่อจังหล่อแมว
คุณสุดใจน้องออสองร้อยคะแนน ด่าเบิร์ดประสลูกผู้ใดเอาแม่
ตัว ดีดีรอพอนะ รอซัด
รอเมียงพนะ ไม่ด่าบทไม่สนลูกใครเกิดก่อนคุณ
แสนแตกแล้ว
แตกแล้วแตกแสนแล้วแต่ไม่รู้ว่าของใคร
ไม่รู้รอรอ
รอก่อนนะคะ
เองแต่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 ง
แสนแรกอุ๋งอิงแตกแล้วค่ะ แสนแรกอุ๋งอิงแตกแล้วแตกแล้วนะคะ
โทษแตกแล้ว
เดี๋ยวไอ้ไอ้โอ้ยพ่อ
เออไอ้ยังน้อง
ผู้ใดละไปคอมเมนต์ผิดทางเราต้องว่าสวยเจ้าอย่าว่ารอแม่ว่าป้าดพ่อกานต์ชัยเจ้าคือสวยแต่ว่าจังซี่แม่เราจึงพอใจอือพุ่นน่ะน้องป้อมแปมจนหลงเอิ้นอ้ายเนาะบ่เป็นหยังดอกว่าซ่านเพิ่นว่าอือทางด้านอีหลาก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่ที่โอนมาไล่น้ำใจให้อีหลาเนาะแล้วก็มาเบิ่งพ่อเอกพาแม่หน่อยไปหาหมอเมื่อวานนี่พี่น้องอาการเราน่าเป็นห่วงเด้นะฮะที่พาพี่น้องมาเบิ่งแล้วก็เสียมลาพาจากพี่น้องไปเลยนะครับจบคลิปนี้เนาะคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่มื้อนี้พี่น้องพ้อกันอยู่ที่บ้านโจดหนองบัวเนาะตำบลกู่ทองอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะฮะเล่นบ่ายสองฮอดสามทุ่มนี่แหละพี่น้องมื้อนี้ผมก็สิไปอยู่จากบ้านผมไปก็สิประมาณสี่สิบกิโลอยู่ดอกพี่น้องจากอำเภอยางตลาดไปเนาะสิไปเอาบรรยากาศตอนกลางวันมาให้พี่น้องเบิ่งสิเป็นจังใดจังคอยติดตามนะฮะเอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนเดินทางไปไสก็ปลอดภัยคอยไปคอยมาทำการทำงานเจริญรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรงสวัสดีครับ
เบิ่งเมื่อไหร่ตำเฮ้าแหม
เราไม่ได้เลยแต่แต่บอกเพื่อนไปหาพ่ออยู่
เออบอกมาทั้งพี่
บอกมาตั้ง
เออขอบคุณพนเอาฮอตวันนี้จะให้ถึงหนึ่งแสนไหมเอาถึงหนึ่งแสนไหมวันนี้
พ่อพ่อแม่สิว่าพ่อการบอกลงไหล
เอาไรโลดไรโลดเอาขอบคุณพอพอแม่แม่เนี่ยจะเอาให้ถึงแสนวันนี้
ขอให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้า ไหลไหลหลานเนี่ยเด้อ
แม่หน่อยไปหาหมอเป็นไงมั่ง
แม่หน่อยไปหาหมอผลปกติจ้ะ
อ๋อแกต้องไปนู่นถึงจะหายอุบลน่ะ
ไปใส่จ้ะ
ศรีมหาโพธิ์หายแน่นอนเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอา ดีดอกน้องบอกให้ความ
โอ้ยโอ้ย
ของมี
ไปหาหมอมาเบอร์เดียววนไปแล้ววันนี้